สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับ ครับวันนี้มาเอาผึ้งคือเก่าเนาะครับวันนี้ก็เป็นผึ้งที่เห็นไว้เนาะครับ แต่ตอนที่เห็นน่ะ บ่ทันแก่เนาะครับเนาะก็เลยมื้อนี้มา เอาครับก็ได้เวลาประมาณ 4-5 มื้อเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มื้อที่5แล้วครับ เบิ่งนำกันครับห้างนี้สิมีน้ำบ่เนาะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งห้างผึ้งเด้อครับเด้อ ย้อนอยู่บ่
ยอมเลยมาเลี้ยวเบิ่งแต่หัวหนามมา
บ่ อืม
ตอนไหนแล้วบะ ทำราคา โอ้ยเขาไปเอาใดบ่เอ้ยอายเอ้ย เขาไปเอาใด บ่มีหม่องจับซ้ำ เฮ้อ หัวงวนแห้งงวนหลายแห้ง เฮ้อ มันแต่กอดไม่เอาที่ไหน มีแต่งวน โอ้ยบ่มีหม่องจับเด้อ งวนหลายแห้งอายเอ้ย พูดงวนเพิ่น งวนหลาย บ่มีบ่มีมีแต่เนี่ยม ง่วนง่วน โอ้ยแต่บ่มีง่วน ง่วนหลาย มันบ่มีหม่องจับ โอ้ยง่วนหลาย ลืมเกิบเว้ย มันเป็นเฮ้อ เอาใส่แล้วมันหกบัวลาย ตัวทำอยู่
ลูกมันได
น่ะ
อันนี้ก็เอา ถุงห้องนะครับพี่น้อง ตัวนี้ยังเป็นแม่อยู่ ก็ ผมใส่ถุงมืออย่างดีนะครับก่อนที่จะบีบนะครับส่งลูกค้านะครับนะ ที่เป็นงวนแบบนี้ผมก็จะบ่เอาเลยนะครับ เพราะนั้นบ่ต้องห่วงครับเพราะว่าน้ำผึ้งที่ผม ขายทุกขวดการันตีได้เลยครับว่าเป็นผึ้งแท้ 100% ครับพี่น้อง บ่มีคำว่าจะเอาผึ้งปลอมผึ้ง อิหยังมาขายดอกครับผมขายมาหลายปีแล้วเนาะครับรับประกันได้เลยครับ ครับมื้อนั้นพี่น้องผมย่างมานี่เนาะ บ่เห็นครับพี่น้องมื้อนี้ เพิ่งห้างหนึ่งอยู่นี่นี่พอมันว่าผมย่างมานี่เลยนี่ นะครับในหันเนาะห้างหนึ่งก็จานมันกำลังเอาอยู่
โอ้ยบ่มีน้ำเว้ย มาหาบ่เด้อ เฮาสิหยอดลูกให้ เงินเอาดีอยู่
นี่ครับห้างนี้เนาะ นี่ครับห้างที่ผ่านมาเลยครับนี่โอ้ลูกอ่อนงามแฮงครับ หัวน้ำก็มีอยู่ ก็พอได้อยู่ครับ ห้างนี้ก็ ไข่อยู่ครับไข่อยู่ ได้ลูกเนาะแต่ว่าน้ำบ่หลายครับ น้ำบ่หลายครับเดี๋ยวน้ำก็จะใส่ถุงมือปั่นนะครับพี่น้อง
โกหลายโกหลาย โอเค
เงียนเลยบ่
โอ้ โอ้ย หากระไผ่ก่อน คืออยู่มันบ่มีหยัง
มีน้ำเลยบ่
มีแต่น้ำ
โอ้
เออเอาไปไกลๆ
บ่มีได้นั่นงอนน่ะ มันถอดออกหมดนั่นน่ะนี่มีมีแต่คามือตัวหน่อยเดียว
ใส่น้ำเนาะ
เออ
มันสิใส่น้ำหมดแล้วได้น่ะ
กำลั
กำลังเริ่ม
งสิถอด
ถอดออกแน่
ได้ครับบาดนี้
ล็อกเต็มที่
พร้อมเนาะ โอ้ยถึงหวานเกิน
ได้อยู่พ่อกวด
แห้งหายกว่าตัวนั้น้
โอ ยมีแต่งวนเนาะ
เออ
เบิ่งครับ ทางนี้เนาะโอ้ยบ่ผ่านแฮงพี่น้องมีแต่ง่วนครับพุ่น ทางนี้มีแต่ง่วนครับบ่ผ่านบ่ผ่าน ประมาณ M101 นี่ล่ะคือคิดว่า นี่ครับ ครับเอาเพิงมานี่ประมาณ4หั้งเนาะครับเนาะ จะได้น้ำอยู่ประมาณ2ขวด3ขวดนี่แหละครับ บ่คุ้มเลยพี่น้องเนาะ บ่ทันมี น้ำปานใดครับง่วนยังหลายแฮงครับช่วงนี้น้ำผึ้งก็ หายากครับช่วงนี้เนาะ เอาครับก็สิเดินทางไปเอา ผึ้งกกเด้อครับบัดนี้ ก็อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเพราะว่ามัน แบตเหลือ 14% เด้อครับพี่น้อง แบตกล้องนะครับนะ ไปครับผม ครับก็ว่าสิไปเอาผึ้งกกเนาะครับเนาะก็พอดี เพิ่นเอาก่อนแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิได้เดินทางกลับแล้วครับพี่น้องบัด ครับรายได้มื้อนี้ก็ประมาณ ผึ้ง3ขวดนี่ล่ะครับ ครับ ก็มื้อนี้ก็เฉลี่ยรายได้อยู่ประมาณจัก 400-500เนาะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับ 700-800 โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ